ในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ เป็นวันที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะ โดยในช่วงดังกล่าวจะมีดาวรวมอยู่ในภพอริของชาวกันถึงสามดวงนะคะ ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ ท่านใดที่ลัคนาราศีกันรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กันยาถึง สิบสี่ ตุลาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวกันนะคะ เขาก็จะย้ายทุกเดือนนะ โดยรอบนี้นะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมจะเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะ โดยเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายก็จะไปรวมกับดาวอีกสองดวงนะคะ ที่รออยู่ในภพเรือนอริแล้ว ดังนั้นในช่วง สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจะเป็นช่วงที่ชาวกันจะมีภารกิจหลายสิ่งนะคะ เนื่องจากดาวตัวตนก็ไปอยู่ในภพเรือนอริด้วยนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องราวการมีภารกิจยุ่งยากสลับซับซ้อนนะ บางท่านเป็นเชิงเคลียร์เอกสารนะคะ วุ่นวายข้อมูลนะ หรือเรื่องตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องทางการงานนะคะ เป็นช่วงที่งานเหนื่อยๆยากๆนะ จะมีเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องอดทนสูงนะคะ งานที่ไม่คาดคิดนะ งานที่มีเยอะขึ้นเป็นพิเศษนะ หรือจะเป็นภารกิจต่างๆที่เข้าสู่จุดตกกระไดพลอยโจรหรือต้องแบกรับในช่วงนี้นะคะ มีคู่ธาตุไฟอยู่ในภพเรือนอริหนึ่งคู่นะคะ ก็คือดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เรื่องราวภารกิจนะในเชิงอุปการะส่งเสียเรื่องภวักพะวงเกี่ยวข้องกับเรื่อง ลูกหลานบริวารค่อนข้างมากนะคะ จะเป็นช่วงที่ภารกิจนะในเชิงคนต่างวัยมีเข้ามานะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์จะเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทและเป็นมหาอุดด้วยถือว่าจะมักมีคนมาให้ช่วยเหลือนะ บางทีมันเป็นเรื่องของคนอื่นนะ เช่นมาปรึกษาหารือนะคะ เรื่องของคนอื่นในเชิงช่วยเหลือเกื้อกูลนะ งานประเภทที่ปฏิเสธยากนะ หรือการไปช่วยเหลืองานสาธารณกุศลงานสังคมนะ หรือ เป็นเชิงเสียสละเงินทองนะคะ เพื่อทำบุญทำกุศลต่างๆก็ได้ เรียกว่าช่วงนี้ชาวกันก็จะมีหลายสิ่งเข้ามานะ โดยมักเป็นภารกิจแฝงเข้ามาด้วยนะคะ เนื่องจากความที่ดาวศุกร์มีกำลังแรงและเป็นพินทุบาท ก็จึงมีเสน่ห์ดึงดูดนะ ทั้งเรื่องของคนต่างวัยเรื่องลูกหลานมาพึ่งพานะคะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่น มักจะมีเรื่องมาให้เราเกี่ยวข้องในเชิงช่วยเหลืออยู่เสมอนะ เนื่องด้วยดาวศุกร์ที่มีกำลังแรงนะคะ สำหรับเรื่องราวที่ดีก็คือดาวศุกร์เป็นมหาอุด แล้วดาวศุกร์เป็นเรื่องเงินด้วยนะ ดังนั้นช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้เติมเงินนะคะ ได้หยิบจับรับเงินด้วยเหมือนกัน โดยดาวพระเกตุที่โคจรทับลัคนานะคะ ก็จะส่งผลให้ชาวกันมีจังหวะรีบๆด่วนๆนะ ทั้งในเชิงภารกิจและในเชิงได้เงินเช่นกันนะคะ บางครั้งจะมีการได้เงินปุบปับฉับพลันนะ โดยเฉพาะจากเรื่องลูกค้านะคะ มีจังหวะฟลุกทางการค้าหรือเป็นช่วงที่มีลักษณะการ เซ็นสัญญาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานใหม่ๆได้ เป็นช่วงที่เรื่องราวทางครัวเรือนนะคะ มาเกี่ยวข้องบางทีก็จะอาจได้เงินก้อนจากเรื่องสินทรัพย์นะคะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์บางอย่างที่มักเกี่ยวข้องกับเรื่อง อาคารบ้านช่องสถานที่หน้าร้านหรือแม้แต่รถยนต์ยานพาหนะใช้ทำมาหากินนะคะ จะเป็นช่วงที่มักเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินก้อนนะทำอะไรช่วงนี้บางทีจะจ่ายเยอะในขณะที่เวลารับก็อาจจะรับเยอะได้ด้วยนะเป็นช่วงที่เงินหมุนเวียนมีขนาดเยอะหรือใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นลักษณะเรื่องราวทางความรักได้เนื่องจากดาวศุกร์จะไปอยู่ในภพเรือนปัตตนินะคะดังนั้นความคืบหน้าทางความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ ก็เป็นได้เหมือนกันนะมีคนมาชื่นชอบอัธยาศัยไมตรีนะคะอยู่ในช่วงคบหาดูใจอย่างไรก็ตามด้วยอิทธิพลของดาวช่วงนี้จะส่งผลให้คบหาใครก็จะต้องช่วยเหลือนะหรือมีภาระเกี่ยวข้องกับคนที่เราเกี่ยวข้องอยู่เนืองๆนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระวังเนื่องจากดาวไปรวมอยู่ในภพอริหลายดวงนะคะก็คือช่วงนี้ ระมัดระวังเรื่องของร้อนๆนะเนื่องจากดาวคู่ธาตุไฟนะคะที่อยู่ในภพอริก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายนะคะเรื่องราวในเชิง หยิบจับเข้าของร้อนๆนะหรือชาวกันนะคะต้องระวังเรื่อง อักเสบนะคะเรื่องอาการร้อนในง่ายนะหรือการที่ไปอยู่ในที่อุณหภูมิสูงๆนะคือมีการปรับเปลี่ยนทางอากาศอย่างรวดเร็วส่งผลให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ เป็นช่วงที่ระมัดระวังปัญหาทางการสื่อสารนะบางทีเป็นเรื่องคำพูดนะคะเรื่องการเข้าใจผิดตกลงนัดหมายต่างๆมีลักษณะเลื่อนเลื่อนคลาดเคลื่อนได้ง่ายนอกจากนี้นะคะระมัดระวังเรื่องการตกปากรับคำทางการงานการค้านะเพราะว่าบางทีจะ เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะมักมีปัญหากับเรื่องคำพูดนะซึ่งใครที่ค้าขายช่วงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองเยอะๆมากๆนะคะอย่าลืมรับมัดจำไว้บ้างเพราะบางครั้งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจในภายหลังได้นะคะ หยิบถืออุปกรณ์สื่อสารด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะก็จะมีแนวโน้มว่าเราก็จะ อุปกรณ์สื่อสารเสียหายซ่อมแซมรวนนะหรือแม้แต่เรื่องของการเกี่ยวข้องกับข้อมูลเอกสารวุ่นวายยุ่งเหยิงหรือข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสูญหายได้นะช่วงนี้ถือว่าชาวกันอาจจะมีหลายสิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะก็จะอยู่ไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะทำให้ชาวกันนะคะมักมีเรื่องราวที่เป็นเหตุบังเอิญเรื่องคาดไม่ถึงนะคะซึ่งอย่างที่บอกบางทีได้ลาภได้ผลได้เงินนะก็มาแบบปุบปับนะไม่คาดคิดในขณะเดียวกันปัญหาเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาบางทีก็เป็นเรื่องรีบด่วนนะคะเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดดังนั้นการงานก็จะมีเรื่องจุกจิกปัญหาต่างๆเข้ามาให้เราแก้ไขบ่อยนะคะ สำหรับชาวกันนะคะช่วงนี้ถือว่าดาวพระเกตดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรทับลัคนานะคะก็ให้ผลนะในเชิงเรื่องของ ไอเดียเรื่องความคิดจินตนาการนะคะช่วงนี้หากใครที่คิดมากคิดเยอะนะก็เป็นอิทธิพลมาจากดาวพระเกตนะคะที่กระตุ้นตัวตนของชาวกันนะคะให้คิดมากกังวลเยอะหรือว่าดราม่าได้ง่ายนะคะกับเชิงอารมณ์นะมีอารมณ์ร่วมกับคนอื่น ได้ง่ายกับเรื่องราวที่เขามาเล่าให้ฟังนะคะบางทีเขา ประสบปัญหาเราฟังแล้วเรารู้สึกอินมากเป็นพิเศษนะส่งผลให้ไปช่วยเหลือเกื้อกูลเสียเงินได้ดังนั้นเรามาระวังคนหาผลประโยชน์จากเรื่องราวทางอารมณ์ต่างๆนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ ลางสังหรณ์จิตสัมผัสนะคะก็จะแม่นยำเป็นพิเศษได้นะใครที่เคยมีโชคดวงจากเรื่องความฝันนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีโชคแบบแปลกๆเหล่านี้ได้ก็คือได้โชคมาจากเรื่องที่จับต้องไม่ได้นะคะลางสังหรณ์ความรู้สึกนะเรื่อง ประสบการณ์ทางจิตแปลกๆนะคะซึ่งชาวกันก็จะมีดาวพระเกตุทับลัคนาเป็นช่วงที่เรื่องราวด่วนๆปุบปับฉับพลันมักมีมาหานะคะบางทีก็เป็นลาภแบบด่วนโชคแบบรวดเร็วนะคะในขณะเดียวกันภารกิจต่างๆมักมีมาแบบไม่คาดคิดงานพิเศษงานฉุกเฉินนะคะเรื่องราวรีบด่วนก็จะมีเข้ามาได้ในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนอรินี้นะคะสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคมนั่นเองนะคะเป็นช่วงที่ต้องรู้จักปฏิเสธนะคะหากสิ่งใดไม่ใช่ธุระของเรานะคะหรือเรื่องราวคนอื่นช่วงนี้พยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวมากนะเพราะว่ามีแนวโน้มบางทีจะมีเรื่องราวอื่นๆตามมาไม่คาดคิดนะคะ สำหรับชาวกันนะคะดาวประจำตัวคือดาวพุธนะคะณจุดนี้จะไปอยู่ในเรือนของราหูนะคะซึ่งถือเป็นเรือนคู่ศัตรูนะทำให้ช่วงนี้บางท่านจะเป็นปัญหาเชิงสุขภาพนะคะเรื่องราวทางการงานนะเป็นลักษณะเหนื่อยๆนะคะหรือว่างานเหนื่อยงานยากมักมีเข้ามานะคะโดยดาวพุธจะโคจรต่อเนื่องนะคะไปสัมพันธ์กับราหูคู่ศัตรูในประมาณสิ้นเดือนด้วยนะคะถือว่าตั้งแต่ช่วงนี้ไปนะชาวกันดูแลสุขภาพให้มากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ ก็ขออวยพรนะคะให้ช่วงนี้ชาวกันในส่วนหนึ่งนะคะก็คือมีดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตัวตนนะคะขอให้ได้โชคได้ลาภไม่คาดคิดนะคะเรื่องเงินทองมีแนวโน้มหยิบจับรับเงินก้อนได้ในขณะเดียวกันภารกิจสุขภาพการงานนะถือเป็นช่วงที่ต้องดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ